สวัสดีค่ะทุกๆคน เมื่อวานก่อนนะคะ ก็ลงคลิปไปเกี่ยวกับ เงินเดือนของพยาบาลที่ประเทศสวีเดนนะคะ ทุกๆคน วันนี้ป้า Winnie ก็เลย อยากจะมาพูดถึงก่อนที่เราจะได้เงิน แสนนะคะ ทุกๆคน มันสาหัสขนาดไหนนะคะ ทุกคน <laughs> ทีเนี้ย แล้วป้าก็พูดไปแล้วใช่ไหมคะว่าก่อนที่ป้าจะได้เงินเดือน เลข 4นำหน้าขึ้นไปเนี่ย ใช้เวลานานมาก สมัยก่อนทำอยู่ที่โรงพยาบาลของรัฐนะคะ เขาก็เห็นเราแล้วว่า เขาดูเลยนะคะ หัวหน้านะคะโอ้ยเรารักงาน เราชอบงาน เราชอบเพื่อนร่วมงาน เราชอบสถานที่ เรา นะเราไม่ไปไหนแน่นอนนะคะเขาก็ ชะล่าใจนะคะ ทุกๆคน เขาก็เวลาเขาจะให้เงินเดือนเพิ่มในของแต่ละปีนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะทำสัญญากับ ทาง union นะคะ ทาง กรมแรงงานของเราที่ขึ้นอยู่กับเรา นั่นก็คือ Vårdfacket นะคะทุกๆคน เขาก็ไม่ให้ จำนวนมากนะคะ เขาจะมี budget ของเขาเลยนะคะ budget นะภาษาสวีดิชนะ ว่าอัตราเงิน ที่เขา ได้มีมาเนี่ยจาก วงเงินของรัฐเนี่ย สามารถให้เงินเดือนเท่าไหร่ เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ พวกเราก็จะได้เงินเดือนเพิ่มแค่ ปีละ2% 3%อย่างมากที่สุดอย่างที่ป้า Winnie เคยได้รับมาก็คือ 5%นะคะจากโรงพยาบาลของรัฐนะคะ นั่นก็คือ200 300 500 800นี่มากที่สุดนะคะ ทุกๆคน แม้กระทั่งว่า ถ้าทุกคนเชื่อว่าป้า Winnie ทำงานขยันขันแข็งแล้วก็จะเข้าใจเลยว่ามันน่าจะได้สัก500แต่ว่าป้า Winnie เนี่ยได้บ่อยครั้งมากเลยนะ200 300ต่อปี แล้วเงินเดือนมันก็ขยับไปทีละนิดทีละนิดใช่ไหมคะ ก็เลย มาตรการเพิ่มเงินเดือนของป้า Winnie นะ ได้มาจาก สามีป้า Winnie ซึ่งแกจริงๆแล้วแกไม่มีความรู้แกไม่ได้จบปริญญาตรีหรือปริญญาโทแต่อย่างใด แต่ป้าซะอีกนะคะคือมีความรู้มากกว่าแก แต่ว่าแกเป็นตัวผลักดันที่ให้ป้า เขาเรียกอะไรอ่ะมีเขี้ยวขึ้นมานะคะ คือจะต้อง บ่งบอกแล้วก็ระบุไปเลยว่าฉันจะเอาเท่านี้อย่างนั้นอย่างนี้ ถ้าไม่ให้ฉันหรือว่าไม่สามารถให้ฉันได้ ฉันมีคนเสนอให้ฉันแล้วนะ ฉันจะย้ายไปทำงานที่อื่นแล้วนะ นั่นคือ เริ่มเข้ามีความรู้เอาบทบาทของความคิดนะคะของคนสวีเดนเข้ามาใช้นะคะถึงแม้เขาเป็น จริงๆแล้วนะเรามีความรู้สึกกลัวเลยนะคะเพราะเขาเป็นผู้ชายเขามีความกล้ามากกว่าเราที่เป็นผู้หญิงทุกๆคน พอเราได้ยินแบบนั้นปุ๊บเรากลัวเลยนะคะว่าเอ๊ะเราจะพูดได้ไหมเราจะไปใช้คำเหล่านั้นกับ หัวหน้างานของเราได้ไหมอะไรเงี้ยนะคะทีเนี้ย ตอนป้าย้ายเข้ามา อย่างที่ต่างๆนะคะแทนที่ <coughs> ปกติแล้วเนี่ยป้ามีความรู้สึกว่าฉันจะขอเงินเดือนเพิ่มขึ้นแค่1,000อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งสามีป้า Winnie นี่บอกทันทีเลยว่าอย่างน้อย 5,000 ซึ่งป้า Winnie มีความรู้สึกเขินเลยนะเอ้ยจะขอเขา 5,000 เขาไม่ว่าเรามากไปเหรออะไรเงี้ย ซึ่งป้า Winnie ก็ได้ 4,000 ถ้าเราขอเขาไป 6,000 เขาให้เรา 5,000 ทุกๆคนขอไป 5,000 ให้ 4,000 ป้า Winnie จำได้นะคะ ซึ่งมันก็เพิ่มเงินเดือนของป้า Winnie อย่างรวดเร็วแล้วเมื่อตอนที่เข้ามาอยู่ รัฐบาล จากรัฐบาลมาเอกชนนะคะป้า Winnie ได้เพิ่ม 8,000 ทุกๆคน นะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าอยากจะให้น้องๆได้รับรู้ไว้นะเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปโกหกนะไปคุยโม้โอ้อวด แต่ว่าเมื่อเราเข้าไปอยู่ในห้อง ตอนสัมภาษณ์ เรามีอะไรดีเรา เขาเรียกอะไรเราสเก็ตมาเลยเราเขียนไว้ในใจของเราเลยว่าเอ้ยฉันน่าดีกับคนไข้นะฉันดีกับ เขาเรียกอะไร ญาติของคนไข้ ฉันสามารถที่แบบว่าเข้ากับคนไข้แล้วก็ญาติของคนไข้ได้ดี เข้ากับเพื่อนร่วมงานได้ดีคือเอาแต่ความรู้สึก อะไรต่างๆที่ดีๆจากตัวของเราออกมาคุย ให้กับสถานที่ทำงานใหม่ของเราให้เขารับรู้ไว้ว่าเอ๊ะเราเป็นยังไงนะคะแล้วแน่นอนเขาก็ต้องโทรไปถาม เพื่อนร่วมงานเก่าเราหรือว่าหัวหน้างานเก่าเราว่าเราเป็นอย่างนั้นจริงไหมอะไรอย่างนั้นจริงไหมถ้าเรา ดีอย่างที่เราพูดไปเขาก็รับเราเข้ามาทำงานทีนี้เรื่องเงินเดือนจะต้องไม่กดตัวเองนะคะทุกคนจะต้อง เยอะๆไว้เลยนะคะทุกคนถ้าเขารับไม่ได้ก็คือเขาก็บอกเขารับไม่ได้หรือเขาไม่เอาเราก็เรื่องของเขาอะไรเงี้ยนะเราก็ สมัครต่อไปทุกคนเพราะเวลาเราเข้าไปทำงานแล้ว อย่างโรงพยาบาลรัฐบาลหรือสถานที่รัฐบาลต่างๆนะเขาก็จะขึ้นให้เราอย่างที่ป้าเล่าไปนะคะ 2% 3% 5% อย่างมากนะคะก็คือ200 300 500นะ ก่อนที่จะได้เงินเดือนที่เราพอใจเนาะโหหลายปีเลยนะคะทุกๆคน ทีนี้มาดูกันว่าป้า Winnie ทำอะไรบ้างในแต่ละวันนะคะ ถึงแม้จะเป็นหัวหน้างานทุกๆคน ป้าจะพูดอย่างนี้เลยนะคะทุกๆคน คน เมืองฝรั่งนะประเทศสวีเดนนะประเทศอื่นป้า Winnie ไม่รู้นะในยุโรปในอเมริกาแล้วก็ต่างๆไม่รู้นะ <coughs> ที่รู้ๆคือประเทศไทย ประเทศไทยนี่เป็นหัวหน้าใช่ไหมคะก็นั่งอยู่ที่โต๊ะ คือไม่ต้องไปทำงานกับพื้นนะคะแต่ว่าที่สวีเดนทุกๆคน ถ้าสมมุติว่าลูกน้องเราทำไม่ได้ <laughs> ลูกน้องเราทำไม่ได้เพื่อนร่วมงานต่างๆทำไม่ได้ทุกๆคน สิ่งที่หัวหน้าทำสิ่งที่เขาทำไม่ได้เนี่ยเขารีบวิ่งมาบอกหัวหน้าเลยว่าเขาทำอันนี้ไม่ได้ สิ่งที่เราไปดูก็คือเราเป็นตัวที่ตัดสินใจว่าเราควรจะก้าวอย่างไร เราควรจะหยุดเราควรจะทำอย่างไร นะอย่างเช่นอย่างที่ป้าเล่าไปเมื่อคลิปที่แล้ว น้ำหนักเอ๊ะเล่าไปหรือยังไม่ทราบนะคะ คนนะคะคนไข้ที่เขาเข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยปกติเขาไม่ใช่เป็นคนร่างกายปกติอย่างพวกเราถ้าคือถ้าเขาไม่เจ็บไม่ปวดไม่ปวดนู่นปวดนี่ไม่เป็นโรคต่างๆเขาก็ไม่เข้ามาที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะแล้วทีนี้เวลาเขาเข้ามาเนี่ยร่างกายของเขาไม่ค่อยปกติอย่างเราคือไม่ค่อยเดินเหินอะไรได้อย่างเราคือเขาจะเจ็บปวด แล้วบางครั้งเขาก็จะน้ำหนักตัวเยอะ ถ้าไม่น้ำหนักตัวเยอะก็คือน้ำหนักตัว น้อยไปเลยคือแบบ ร่างกายขาดสารอาหารหรืออะไรไปในทำนองนั้นเลยแต่ส่วนใหญ่แล้วคนไข้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆแล้วก็ป่วยด้วยโรคประจำตัวต่างๆใช้ยามากเกินไปแล้วก็ การเคลื่อนตัวการเคลื่อนไหวของร่างกายเป็นไปไม่ได้อย่างเต็มที่เขาก็จะมีน้ำหนักเพิ่มใช่ไหมคะ ทีนี้ สมมุติว่า พยาบาลทั่วไปหรือว่าเพื่อนร่วมงานของเราเอาไม่ได้แหละคนไข้คนนี้หนักเกินไป เครื่องยกน้ำหนักอะไรต่างๆสิ่งต่างๆทำไม่ได้แล้วเขาก็จะมาเรียกเรา นั่นก็คือ อย่างกับว่าถ้าลูกน้องเราทำไม่ได้เราก็ต้องทำได้แล้วก็คือตัดสินใจว่าเราควรทำอย่างไรเราควรแจ้งอย่างไรเราควรพูดอย่างไรนะคะ นั่นคือ งานที่ก่อนที่จะได้เงินแสนนะคะทุกๆคน แล้ว ป้าเคยได้ยินนะคะที่เมืองไทยนะคะ ลูกๆหลานๆพี่ป้าน้าอานะคะไม่อยากให้ลูกหลานไปเป็นพยาบาลเพราะว่ากลัวจะไปเช็ดเยี่ยวเช็ดขี้นะคะ ทีนี้นะคะป้าจะเล่าให้ฟังว่าคนอื่นทำไม่ได้ป้าทำได้ถ้าสมมุติว่าเขาบอกว่าเนี่ย เขา ยุ่งเขาไม่มีเวลาเขา กำลังทำสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่ถ้าเกิดคนไข้ที่ ทาง ระเบียงของโรงพยาบาลเขาเกิด ฉี่ราด อึราดอะไรนะป้าทำไม่เป็นไรเลยไม่ คือหัวหน้ามันก็คือแค่หัวหน้างานนะแต่เข้าไปทำก็คือทำได้ไม่มีปัญหาคือป้าทำได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าทำทุกอย่างที่ขวางหน้าและนั่นมันก็เป็นคืองานเพราะว่าถ้ามันไม่มีการ เขาเรียกอะไรดำเนินไปด้วยดีงานมันก็จะหยุด เพื่อนร่วมงานต่างๆพนักงานต่างๆก็จะล้มเหลวเพราะว่าเขาก็จะทำจุดนั้นไม่ได้เพราะเราไปดึงเขามามากเกินไป อย่างที่เห็นนะ อย่างเพื่อนเพื่อนหัวหน้างานที่ป้าทำงานอยู่ก็เช่นกัน เขาจะทำทั้งงานด้านกระดาษ คือ ด้านเงินเดือนด้าน การแจกจ่ายพนักงานไปยังที่ต่างๆ แล้วก็ยังจะไปทำที่ ground ด้วยทุกคน คือไปทำในแลบต่างๆนะ จริงๆแล้ว ถ้าจะป้าจะพูดเรื่องจริงก็คือ นั่นก็คือทำงานสองหน้าเลยทุกคน เป็นทั้งหัวหน้าแล้วก็ไปทำงาน ทั่วไปด้วยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่ได้ก็คือตำแหน่งทุกคนแล้วก็เงินเดือนที่เพิ่มมาอาจจะเพิ่มมา จากพยาบาลทั่วไปเขาอาจจะได้35,000นะอย่างพวกป้าก็ได้45,000อะไรเงี้ยคือจะได้เพิ่มขึ้นมา แล้วก็สิ่งที่ ทำก็คือทำสองเท่าตัวทุกๆคน ทีนี้ก็ไม่ต้องมาอิจฉาป้าเลยนะ เพราะว่า <laughs> เวลาเข้าไปทำงานนะ บางครั้งกลับมาบ้านสลบเลยนะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นงานที่เยอะมาก แล้วเวลา เราจะประสานงานกับทุกคนเลยทุกคน ไม่ว่าจะพนักงานต้อนรับนะ เรื่องไหนที่เขาทำไม่ได้สิ่งที่เขาทำไม่ได้คือเขาก็วิ่งมาถามเรา พนักงานจองเวลาให้กับคนไข้ต่างๆ เขาไม่รู้ว่าเขาจะจองอย่างไร อันนี้คืออะไรทำยังไง ใช้เวลากี่ชั่วโมง อันนี้คืออะไรจะจ้องจองโดยใช้ชื่อการตรวจอะไร ชื่ออะไร ใช้เวลาเท่าไหร่ คนนี้เป็นโรคนั้นโรคนี้ ฉีดสารได้ไหมอะไรได้ไหม สิ่งที่เขาไม่รู้คือเขาวิ่งมาถามเรา เวลาที่เขามาถาม เวลาที่เราจะตอบคำถาม มันก็ทำให้เราต้องไป พูดกับเขาไปพูดคุยกับเขาตอบคำถามเขางานเราก็ ล่าช้าเราก็มีความรู้สึกเราก็เครียดเหมือนกันนะคะทุกๆคน เพราะ เราเป็นหูเป็นตา แล้วอย่างหมอที่เขามาทำบางทีเขาก็ไม่ใช่หมอประจำนะคะหมอก็ค่อนข้างจะขาดนะคะที่โรงพยาบาลในประเทศสวีเดนพอหมอเข้ามาเนี่ยเขาก็จะถามเราอย่างนั้นอย่างนี้ เรามี เขาเรียกอะไร routine อย่างไรนะคะที่ โรงพยาบาลเราทำนั่นทำนี่อย่างนั้นทำยังไงอย่างนี้ใช้ยังไง ก็คือมีการตอบคำถามอยู่ตลอดเวลาเลยทุกคน แล้วเราก็ยังทำงานกับคนไข้ด้วยในแลบต่างๆนะคะทุกคน นั่นก็คือเงินเดือนที่ป้าวินนี่ได้ไป ทีนี้จะเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะป้าวินนี่เงินเดือนของป้าวินนี่จะถึง200,000ได้ยังไงทำไมมันเยอะขนาดนั้นไม่เยอะนะคะทุกๆคน อย่าบอกว่าเยอะนะคะ ป้าวินนี่อายุ 54 ปีทำงานเป็นพยาบาลมา 23 ปี เป็นทั้งพยาบาลทั่วไปแล้วก็ รังสีเทคนิค ได้ปริญญาโท2ใบ คือตลอดเวลาจะ ขยันขันแข็งอยู่ตลอดเวลา แล้วได้เงินเดือนแค่นี้ คือถ้าสมมุติไปเทียบกับ วิศวกรหรืออะไรเพื่อนๆ หรือว่าครูนะคะที่อายุเท่าป้าเขาก็เงินเดือนนำป้าไปแล้วนะทุกๆคนแล้วงานก็ไม่ได้หนักอย่างเรา แต่เรามีความเขาเรียกอะไร มีประโยชน์มากเลยกับคนไข้มีความรู้เรื่องต่างๆ ด้านยาด้านการรักษาพยาบาลและ ทุกๆอย่างที่เป็นหัวคิดเป็น มือขวาให้หมอตลอดนะคะไม่เยอะนะคะทุกๆคน แล้วอย่างที่จริงๆแล้วเงินเดือนป้าจะได้น้อยกว่านี้อีกด้วยซ้ำไปนะคะ อย่างที่บอกไปคือประมาณแสนกว่าแสน อย่างมากก็คือ150,000ถ้าเรา ทำนู่นทำนี่ไปไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยนะแต่ทีเนี้ยป้าจะเล่าให้ฟังว่าเงินเดือนจะขึ้นมา ป้าจะต้องคอยดูเลยว่ามันจะต้องไม่เกินจำนวนที่เขาเรียกอะไรอะ ระดับที่เขาตั้งไว้ เพราะว่าถ้าเราเกินจำนวนนั้นไปเขาก็จะหักภาษีเรา 50%ทุกคนมันไม่คุ้ม มันไม่คุ้ม เราเหนื่อยฟรีเลยนะคะทุกๆคน ทีนี้อย่างสมมติเมื่อวานนี้จริงๆแล้วป้าจะหยุดนะคะ8อาทิตย์จะหยุด5วัน5วันคือ8อาทิตย์เนี่ยจะได้มันหยุด5วัน จากที่เราทำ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 มาเนี่ยนะคะ5วันจะได้หยุดป้าก็จะได้หยุดวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์แล้วก็วันอังคารเข้าไปทำ รอบบ่ายใช่ไหมคะ ทีนี้เมื่อวานนี้ไม่มีคนมาทำคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคนเขาป่วย แล้วคนอื่นก็ป่วยกันหลายคน แล้วทีนี้มีป้าคนหนึ่งคือหยุด หยุดแล้วทีนี้ ไม่มีคนทำ หัวหน้าใหญ่ก็เรียกป้าไปทำนะทีนี้ยุ่งแล้ว เพราะว่าเขาเนี่ยเขาจริง ๆ แล้วเขาไม่อยากให้ป้าไปทำเพราะว่าป้าเขาคิดว่าถ้าป้าเข้าไปทำป้าจะต้องได้มากกว่าคนที่เขาทำในระบบชั่วโมง ทีเนี้ยคือเขาเรียกอะไร timanställning ใช่ไหม timanställning ที่เขามาทำนู่น ที่ทำที่นี่คือเป็นที่ จัดหางานเขาส่งมาให้ใช่ไหม อันนั้นก็แพงนะคะทุกคน เพราะว่าบริษัทเขาเรียกจำนวนมากป้ารู้ แต่ว่าไอ้ timanställning ที่ทำชั่วครั้งชั่วคราวคนที่เกษียณไปแล้วอะไรเงี้ยเขาก็จะได้น้อยกว่าป้าวินนี่ ทีเนี้ยเขาก็ไปสอบถามมาหมดแล้วไม่มีใครทำทีนี้พอป้าวินนี่เข้าไปทำเขารู้แล้วเขาสะอึกแล้วเพราะว่า เขาเรียกอะไรเงินที่เขา หัวหน้าใหญ่ใช่ไหมคะเขาก็ต้อง ทางบริษัทเอกชนเนี่ยเขาก็จะต้องดูแลเรื่องเงินเงินทองทองไม่ให้ทางบริษัทของเขาจ่ายสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป เงินเดือนพนักงานจะต้องอยู่ใน กฎเกณฑ์ที่เขาตั้งระบบแบบ ตั้งกฎเอาไว้ นี่ป้าเข้าไปทำงานวันหนึ่งวันหนึ่งนะคะ ทุกๆคนเขาจ่ายเป็นหมื่นเลยนะคะทุกๆคนสำหรับป้า Winnie เพราะว่ามันเป็นทั้งเป็นวันหยุดของเรานะ ซึ่ง ป้าจะต้องได้เงินที่เรียกฉันไปทำวันหยุดนะ แล้วก็ เขาเรียกอะไรอะ ได้2เท่าตัวแล้วก็เรียกฉันไปทำวันหยุด เข้าใจไหมคะได้เป็นหมื่นเลยนะคะ คือเมื่อหักภาษีเข้าไปแล้วนะป้า Winnie ก็จะได้ประมาณ 7,000 นะ3 3 7 21 21,000 เลยนะทุกๆคน ซึ่งเมื่อเราคิดเป็นเงินไทยแล้วเป็นเงินที่ดีมากเลยนะทุกคน ทีเนี้ย ถ้าไป2วันนะนี่ป้า Winnie ได้มาแล้วใช่ไหมถ้าไป2วันนะ ก็นั่นเลยเงินเดือนของป้า Winnie ก็200,000นะคะ ก็คือไม่ต้องไปทำอะไรมากมาย จากเงินเดือนธรรมดาแล้วก็ไปทำ เลือกที่ไปทำ พิเศษแค่2วันเองก็ได้แล้วนะคะทุกๆคน แต่ว่างานมันหนักนะคะ ตั้งแต่เข้าไปบางทีเขาจองเวลาให้เราตรวจแค่15นาทีต่อหัวต่อคนไข้นะคะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบว่าบางครั้งเราปวดอึปวดฉี่เราก็กั้นเอาไว้ เพราะว่าเวลามันต้องทันท่วงทีต้องได้เวลานะเครื่องซักผ้าของป้า Winnie นะคะ วันนี้นะคะป้า Winnie ก็มีแค่นี้นะคะ ทุกๆคน ไม่รู้ว่าพูดอะไรไปบ้างนะคะ อยากให้ทุกคน เขียนคอมเมนต์เข้ามาว่าให้ป้า Winnie พูดเรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วก็อย่างที่ สัญญาไว้นะคะ เพราะว่าเห็นว่า มี ผู้ช่วยพยาบาลเยอะแยะเลยนะคะ ประเทศสวีเดนป้า Winnie ก็เป็นผู้ช่วยพยาบาลมาก่อนเช่นกันนะคะ เมื่อ 25 ปีที่ผ่านมานะคะ ก็ยังมาเป็นพยาบาลแล้วก็มาเป็นพยาบาลผู้เชี่ยวชาญได้ แล้วก็อยากจะแนะนำนะคะ ถ้าใคร สนใจนะคะก็เขียนเข้ามาแล้วก็ป้า Winnie ก็จะตอบแล้วก็จะช่วยนะคะ ทุกๆคนนะคะ อย่างไรก็ฝากช่องป้า Winnie ด้วยนะคะ เพื่อป้า Winnie จะได้ทำอะไรที่มันสนุก แล้วก็ <laughs> อยากจะทำอะไรที่มันให้ความรู้นะคะทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็มีเท่านี้นะคะ ทุกๆคน สวัสดีค่ะ